ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ขอเสนอตอนส่องพระเครื่องคนดัง ไปรับชมกันได้เลยครับ ต่อศักดิ์ สุขวิมล พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นนายตำรวจชาวไทย เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง มาดูประวัติของท่านกันเลยครับ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ที่อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี เป็นบุตรคนสุดท้องในบรรดาพี่น้องห้าคน และเป็นน้องชายของพลอากาศเอกสิทธิพงศ์ สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์และเลขาธิการพระราชวัง ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางนิพาพันธ์ สุขวิมล มีบุตรสาวทั้งสิ้นสองคน วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้เข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ เหตุการณ์ยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพู พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมมอบเงินบริจาคจำนวนหนึ่งให้ผู้สูญเสีย การศึกษานั้นจบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนพันธศึกษา ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนโยธินบูรณะ ระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รุ่นที่ สามสิบแปด และจบปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม เรามาพูดถึงพระเครื่องที่ท่านห้อยกันเลยดีกว่าครับ ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเส้นทางที่มาที่ไปของพี่เขาเป็นยังไงแต่พี่เขาก็ค่อยๆฉายแสงในตัวออกมาเรื่อยๆจนได้ฉายาจากนักข่าวให้เป็น มือปราบสายธรรมะจากการประพฤติตัวทำบุญทำทานเข้าวัดเข้าวายามว่างจากภารกิจแต่ไม่เคยมีใครได้เห็นพระเครื่องที่ห้อยติดตัวนายตำรวจคนนี้ พอเห็นพี่เขาว่างจากงานเลยไปขอดูถึงที่ที่ทำงานคอมมานโดโชคชัยสีเจ้าตัวไม่ขัดถอดสร้อยพระพวงโตจากคอสองพวงออกมาให้ชม พร้อมเราที่มาและที่ไปแต่ละเหรียญให้ได้ฟัง พระที่พี่ห้อยติดคอตั้งแต่ทำงานมาตลอดไม่เคยเปลี่ยนส่วนใหญ่จะเป็นของคุณพ่อสมเด็จบางขุนพรหมหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีเก้าเจ็ด หลวงปู่โตเนื้อชินหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกอีกองค์คือครูบาศรีวิชัยที่เชียงใหม่ แล้วที่พี่ได้รับพระราชทานตอนตามสมเด็จพระองค์เจ้าที่ปังกร ตอนนั้นเป็นหัวหน้าชุดถวายความปลอดภัยพระองค์เจ้าที่ปังกรก็คือ เหรียญระเบิดของสมเด็จพระนเรศวรตั้งแต่ตามเสด็จลงไปใต้ จะห้อยติดคอมาแต่นั้น อีกองค์ก็คือปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังได้จากใหญ่พตอคณทัศน์มุสิกานนท์ที่เพิ่งเสียไปสนิทกันตอนนั้นเด็กเราชอบเล่นของวิ่งสายฝังเข็มตะกรุดเลยไปนั่งคุยกับใหญ่ใหญ่เลยให้องค์นี้พี่มาก็ห้อยติดคอ มาตั้งแต่เป็นรองสวส่วนหลวง พ่อสวนวัดสำโรงอำเภอพิบูลอุบล นี่พี่สมหมายกองวิสัยสุขพปชปสให้มาบอกให้เอาขึ้นคอ อีกพวงหนึ่งก็คือพวงเล็กห้อยเพราะว่าพี่เป็นคนเพชรบุรีป้าให้ติดคอมาตั้งแต่เล็กๆมีหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหลวงพ่อช่วยวัดคงคาหลวงปู่ทองสุขวัดโตนดหลวงอันนี้ของพ่อได้จากญาติที่ท่านบอกให้หลวงเอาจากในกระป๋องนมตราหมีสมัยก่อนนะเป็นกระไหลทองไม่ได้ใช้เลยนี่หลวงปู่ทองสุข วัดโตนดหลวง หลวงปู่ฟั่น ส่วนองค์นี้กลางเป็นเหรียญเสมาทองคำพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าจะใส่ทั้งสองพวงแต่จะใส่พวงใหญ่นี้เป็นหลัก ถ้าถามว่ามีคาถาอะไรไหมก็ไม่มี พี่จะสวดอิติปิโส แล้วก็สวดคาถาของหลวงปู่ทวดอิติปิโสเก้าจบก่อนออกจากบ้าน และอาราธนาแล้วขึ้นคอ บางทีก้าวพ้นประตูบ้านแล้วรู้ว่าลืมพระก็ไม่กลับเข้าไปเอาถือว่าถ้าใจเราไม่เป็นพระพระองค์ไหนก็ไม่ช่วยเราเราพร้อมจะออกไปหรือเปล่าพร้อมที่จะไปทำอะไรพี่คิดอย่างนั้น พอนับตั้งแต่ปฏิบัติธรรมทำให้พี่ได้แง่คิดในแง่บวกขึ้นเยอะ ว่าพระอยู่ที่ใจ ถ้าเราไม่มีธรรมะจะพระดียังไงท่านก็ไม่ช่วยเรา แต่ถ้าเราคิดว่าวันนี้เรามีธรรมะอยู่ในใจ เราจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชน เพื่อประเทศชาติ เราคิดดีทำไมพระท่านจะไม่ช่วยเรา ส่วนมีที่ติดคอเลยไม่เคยถอดเลยก็คือเหล็กไหล ได้มาจากพี่ที่เป็นญาติห่างๆ ตกทอดมาจากคุณพ่อ และพี่เขาอายุเยอะ ลูกเขาก็ไม่เอา เขาเห็นพี่ทำงานเสี่ยง มี operation หลายพื้นที่ ท่านเลยอยากให้เอาไว้คุ้มครอง ท่านให้พี่ไปรับจากพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดนครอินทร์ จังหวัดนนทบุรี เป็นคนมามอบ อาบน้ำก็ไม่ถอดเลย มีประสบการณ์ตอนรถคว่ำ รถมินิสีส้มที่คว่ำ นี่ก็ทั้งพวงที่นี่ใส่ไว้ ออกมาอยู่นอกคอหมดเลย คือใส่อยู่ในเสื้อตอนที่พี่ลงจากรถมา พี่ไม่เป็นอะไรเลย พี่เช็คแล้ว พี่ไม่บาดเจ็บ ไฟไม่ไหม้ ไม่มีควันในรถ รถจอดแล้ว พี่ถึงเปิดประตูแล้วเดินออกมา ถึงรู้ว่าสร้อยทั้งเส้นออกมาอยู่นอกเสื้อหมดเลย ตอนนั้นใส่ชุดโปโล กางเกงแท็กติคอน ห้าหนึ่งหนึ่ง กำลังจะไปตามเสด็จ วันนั้นพระองค์ท่านจะเสด็จไปพระราชทานธงชัยเฉลิมพล ที่ลานพระบรมมหาราชวัง ในวัดพระแก้ว พี่กำลังไปเข้าเวรตอนบ่ายสาม แล้วเจอรถแท็กซี่ เขาเปลี่ยนเลนกระทันหัน หันตัดหน้าเรา เราก็เบรก ถ้าพี่ไม่เบรกนะ ก็ชนกันตรงนั้นสามคันรวดเลย และนี่ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดอย่างไร ฝากกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ